Tecno pova 6 Neo กับสมาร์ทโฟนราคาสุดคุ้ม สเปคให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้ พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามสไตล์ gaming phone ในการออกแบบถือว่าเทคโนทำออกมาได้อย่าง perfect มาก รองรับในการ fast charge สูงสุด 33 วัตต์ เป็นมือถือ gaming phone ที่แบตเยอะที่สุดในราคา 6,000 ถือว่าให้มาจัดเต็มมาก กับตัวนี้ให้มาแรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกเป็น16กิกกับความจุของตัวเครื่องให้มาสูงถึง 256กิกกับระบบให้มาเป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos 2 ตัว คุณภาพเสียงบอกเลยว่าจัดเต็มมาก พร้อมกับ CPU Helio G99 Ultimate นะครับ ถือว่ามีความรวดเร็วเล่นเกม Free Fire ในการปรับสูงสุด บอกเลยว่ามีความ smooth มาก
มาบอกเลยว่าตัวหน้าจอ touch ดีมาก สีสันถือว่าสวยงามจริงครับ แล้วก็ตัว frame rate ของหน้าจอทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ผมแบตโคตรอึดครับ คือแบตอึดมากให้มา 7,000 มิลลิแอมป์เล่นเกมบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ
เกม ROV ปรับสูงสุด 60 เฟรม ถือว่ามีความลื่นไหลจริง
ดูการตีบวกครับ โห
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ดู คือทำ frame rate ออกมา สุดยอดจริงครับ
An enemy
พร้อมตัวผมหน้าจอให้มาถือว่าสีสันมีความสวยงามกับหน้าจอ 6.78 นิ้ว refresh 110 Hz บอกเลยว่าให้มาเพียงพอมากกับความคมชัด Full HD Plus ซึ่งพี่รู้สึกว่า feeling ในการ touch ตัวนี้ให้มา touch ดีจริงครับ มาดูว่าเสียงลำโพงเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมของเจ้าตัว Tecno pova 6 Neo นะครับ
You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go, go.
บอกเลยว่าลำโพงเสียงโคตรดีเสียงเบสเสียงกลางให้มาจัดเต็มมากครับ และยังเป็นมือถือที่ถ่ายรูปได้สวยมากกับความคมชัดสูงสุดคือ 50 ล้านกล้องหลังก็ถือว่าให้มาเพียงพอจริงครับ เก็บ detail เก็บ skin tone ในการถ่ายรูปถือว่าเพียงพอมาก พร้อมกับกล้องหน้าให้มา 8 ล้าน สีสันถือว่าสวยงามจริงครับสำหรับใครหามือถือ gaming phone ที่คุ้มค่าใช้งานทนทาน กับประสบการณ์ gaming phone ที่เหนือระดับจริงจากราคาเต็มคือ 6,000 บาท ในโปรแค่ประมาณ 4,000 บาทนิดๆถ้างบมีแค่ 4,000 ก็จัด Tecno pova 6 Neo ได้เลยแบบไม่ต้องคิดตัวนี้ กลางปีนี้ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วสำหรับในการสั่งซื้อพี่จะขอแปะลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คอมเมนต์นะผมนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ